งานสวนสาธารณะพื้นที่สาธารณะที่ใช้ร่วมกันนะครับ ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ในโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาพื้นที่ บริเวณทางเข้าหาดทรายดำนะครับอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ ในพื้นที่นี้ก็จะ ประกอบด้วยป้ายโครงการนะครับ แล้วก็จะมี ศาลา นั่งนะครับ แล้วก็เป็นพื้น สวยๆอย่างที่เห็นนะครับ มีระเบียง ราวกันตกคลองปอนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ในนี้ก็จะมีระบบระบายน้ำ บริเวณหลังป้ายก็อย่างที่เห็นนะครับ มีระบบ ระบายน้ำ ลง คลองปอนะครับ นี่คือคลองปอ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สวยงามมากครับ เหลืออีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มา อัปเดตนะครับ โครงการถนนตัดใหม่ทางเข้าหาดทรายดำนะครับ เป็น เอ่อ ในโครงการใหญ่นะครับ คือโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาพื้นที่บริเวณทางเข้าหาดทรายดำ ตามที่เห็นในป้ายโครงการก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ รับฟังครับ ขอบคุณครับ